เรามาถึงแล้วกับตึก One World Trade Center ด้านนี้นะครับขยายมา
เฮ้ยนี่ World Trade นี่ว่ะ
ใช่ One World Trade Center เดี๋ยวเราไปกันที่ Memorial นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาเข้าสถานีนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่เรียกว่าสร้างใหม่ ซึ่งสวยมากอ่ะทุกคนครับ ข้างหลังก็คือตึก Oculus นะครับ เป็นรู้สึกมันจะเป็นสถานีรถไฟนะครับ ก็แต่ตึกมันสวยมาก ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังเรียกว่าถ่ายรูปอย่างสนุกสนานสวัสดีครับคีซุน อุ้ยเอไม้
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเอไม้แซบเป็นไงบ้างครับเอไม้
ดีค่ะ เย่
<laughs> ข้างหลังนี้ก็คือเขาเรียกว่า North นะครับ คือไม่รู้ว่าเป็นตึกหนึ่งหรือตึกสองแต่ว่าเขาเรียกว่านี่คือฝั่ง North นะครับ ทั้งบ่อน้ำเนี่ยเคยเป็นตึกมาก่อน ข้างๆนี้ก็จะเป็นสลักชื่อของผู้ที่อาจจะเสียชีวิตและอาจจะสูญหายจากเหตุการณ์นี้ไปนะครับ ซึ่งก็จะมีตึกด้านนี้มาแทนนะครับ ก็คือตึก One World Trade Center อยู่ตรงนี้แทน จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าตึก World Trade โดนถล่มแล้วจะไม่มีตึกใหม่ จริงๆมันก็มีตึกตระกูล World Trade โผล่มาอีกหลายๆตึกเหมือนกัน อย่างนี้คือ One World Trade Center มันก็จะมี Two World Trade Center Three World Trade Center แล้วก็ Four World Trade Center อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้สร้างทับที่เดิมแล้ว อันนี้เราก็ต้องไป Charging Bull กันนะครับ ไปหาน้องกระทิง น้องกระทิงนำโชค ใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่แล้ว เราลองไปหาน้องกระทิงที่เราจะเป็นลูกไข่น้องกระทิง
ใครน้องกระทิง
ใช่ แดดแรงมาก
ต้องบอกว่าตอนนี้มันเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้ว <laughs> ก็แดดแรงก็ไม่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 แปลกขนาดนั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าแดดแรงแต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนแบบร้อนขนาดนั้นนะ มันก็มีลมเย็นๆ ดูอย่างหน้าม้าที่มันกำลังหายไปเรื่อยๆตอนนี้
จริง กำลังกำลังหายไป เส้นผมที่กำลังหายไป
ใช่ ถ่ายรูปไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ
ไม่รู้เคยบอกอย่างว่าอากาศแถวอเมริกามันคือมันร้อนจริงเว้ยแต่มันร้อนแห้งๆ คือเดินไปเดินมาเนี่ยไม่เจอปัญหาเหงื่อออกเลย คือตอนเราอยู่ไทยเนี่ยเราจะชอบมีปัญหาแบบ เราเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมาก เดี๋ยวก็ออกมือเดี๋ยวก็ออกหลังเดี๋ยวก็ออกตัวคือแบบเวลาใส่เสื้อแบบใส่เสื้อนิสิตก็ต้องแบบหาเสื้อกล้ามมาใส่ข้างใน เพราะว่าไม่งั้นแบบมันเห็นรอยคราบเหงื่อ สวัสดีครับพี่โมก
เอ๋โย่ครับ
เย้พี่โมกใส่แว่นดำ
ตาบอดเนี่ยแดดแรง
นี่คือถนนที่มันใหญ่มากมากๆเลยในในนิวยอร์ก
ใหญ่แล้ว
อันนี้ก็ว่าใหญ่มากเลยนะ ส่วนใหญ่ถนนในนิวยอร์กมันจะแบบสามสี่เลน อันนี้มันแปดเลน สองฝั่ง
ก็แหละพูดใหญ่ๆก็จะมีบ้างแหละนิวยอร์กนะเว้ย
เน้นจำนวนไม่เน้นขนาด แต่บ้านเราเน้นขนาดไม่เน้นจำนวนจำนวนน้อยมาก ตอนนี้เรามาถึง Charging Bull แล้วนะครับ เป็นกระทิงใจกลาง Gold Street นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อแถวเพื่อที่จะมาจับไข่น้องกันนะครับ ได้ยินว่าถ้าเราสามารถจับไข่ไอ้น้องเขาได้เนี่ย เราจะก็เป็นโชคลาภคือก็ไม่แน่ใจว่าทำไมฝรั่งถึงมีความเชื่ออย่างนี้เหมือนคนไทย จับไข่วัวแล้วจะโชคดีจะได้ร่ำรวยเงินทอง ซึ่งแถวตรงนี้ยาวมากนะครับ อย่างที่ดูนี่คือแถวนะครับ ต่อไปถึงข้างหลังนะครับ
เพื่อความรวยเราทำได้ครับ
เพื่อทำเลยเราทำได้ จริงๆแถวมีสองแถวด้วยซ้ำมันจะมีแถวอยู่ข้างหน้ากับแถวด้านหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกับธงชาติอเมริกาตรงนี้นะครับ
Okay, thank you so much. Yo voy a ser su maestra de ceremonia. Mi nombre es Miosoti Muñoz.
เราได้จองตั๋วเป็นแบบ pedestal ก็คือขึ้นไปที่ฐานนะครับ ถ้าล่างสุดมันจะเป็น general admission คือสามารถเข้าไปแค่ตัวเกาะเฉยๆ สามารถเดินรอบเกาะ เดินรอบเทพี แต่เราสามารถเดินขึ้นไปที่ฐานได้ ตอนแรกอยากจะจอง Crown แต่แบบมันเต็มมาตั้งแต่แบบก่อนเราออกจากไทยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอเคพลาด ซึ่งเทพีเสรีภาพก็เมื่อกี้เห็นแล้วอยู่ตรง น้องน้องเราเราอยู่ตรงนู้นนะครับ พิมพ์อยากมี comfort zone จังเลยอ่ะ
คุณมี comfort zone เป็นของตัวเองแล้วหรือยัง
มา
ตอนแรกๆอ่ะ ฉันฟังใช่ป่ะ How you doing ตอนแรกนึกว่าแบบทำอะไรอยู่
How you doing?
อ๋อ I'm working
อันนี้ความรู้จากการตอบลูกค้า
เขาบอกไงว่าอังกฤษของเราอะ
ใช่
improve ขึ้น
ใช่อังกฤษของเรา improve ขึ้น
ในการถามว่า Do you want to buy souvenir ก็
Would you like a souvenir bottle?
souvenir ครับ all day whole season. Do you have season pass?
จะพา มึงกูรู้สึกแบบพูดเขาว่า feel ไม่ชัดอะ Do you want to feel the water?
Feel ใช่ใช่ใช่
ก็แบบ Do you want to feel the water? คุณอยากรู้สึกถึงน้ำหรือเปล่า
ไม่มัน
เอาน้ำสาดแม่ง
มันมีหลักของที่คนไทยแบบว่าสอนออกไม่ดีเว้ย R กับ L
พิมบอกว่าหิวมาก
รอนานมาก
แล้วก็รอนานมาก
หิว อันนี้หิวเหรอ
เท่มากเลยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ได้ยังวะ
ได้ยังไม่ได้ยังไม่
เอาเลย
โชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้อง
ได้อะไรเลย
ตัวกล้องอะไรวะ
ไอ้สัสไอ้สัสรูปโชว์รูปโชว์รูปให้กล้องดู เออมา
กล้องไม่อยู่ที่นี่กล้องอยู่ไทย
ภูธนัท
โอ้ยที่หนึ่งพี่โก้ง
ฟ้าผ่า
ไม่เอานะครับตอนนี้ไม่เอานะครับ
วันนี้แม่ซีมาในธีมวัยรุ่นวัยรุ่นอเมริกา
ไม่
ใน outfit today ดิ outfit check outfit check
อ๋อฟิเช็คอีอีเรา
เอาไปเช็ค
อีอี
ฟิเช็ค
โอเนวี่มาเชลกระเป๋าโค้ช
กางเกงในกางเกงในกางเกงใน
ตลาดนัด รองเท้ารองเท้า
อีอี
พิมพ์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 
เสื้อใหม่เพิ่งซื้อจากนิวยอร์ก
เสื้อใหม่เพิ่งซื้อเมื่อกี้ร้าน gift shop นิวยอร์กกระโปรง Lost Forest ถุงเท้า Lost Forest ซูมลงมาสิถุงเท้า Lost Forest รองเท้าซื้อที่ต่างประเทศ กระเป๋าซื้อตลาดนัด
ต่างประเทศของอะไรเขาถาม
ของของไนกี้
กางเกงในอ่ะ
เช็คกางเกงในซื้อตลาดนัด
อ่ะเช็ค
เอาไปเช็ค
หมวกอาดิดาสเสื้อ Shein เสื้อ ไหนวะแอโร่ชื่ออะไรอะร้าน
แอโร่มึงซื้อแมคโคร
เฮ้ยมันชื่ออะไรแอโร่ถุงเสียเงิน
แอโร่โพสเทล
แอโร่โพเทล
มึงไม่ถ่าย
มั้ง มั้ง
กางเกงยีนรีวาย
เท้าอาดิดาสญี่ปุ่น
กระเป๋าโค้ชกับรองเท้าอาดิดาสซื้อจากญี่ปุ่นถุงเท้าลอส
เอาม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 า
เสื้อ ซีเคกางเกง Dickies รองเท้า Skechers สบายมากแค่นั้นแหละ
แล้วเกงในอะ
กางเกงในซื้อที่ไทยต้องเปิดให้ดูไหม
ไอ้ขี้อ่ะพี่โมพี่โม
ไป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 
โอ้ยังหล่อดูดิหล่อ
อะไรอ่ะ
อ่ะออฟฟิศออฟฟิศเช็ค
อีพูด รีแบนเสื้อซื้อที่ไหน
แว่น แว่นในแบรนด์เสื้อไม่รู้
เอาเกง
กางเกงจตุจักร รองเท้าบาจา
เฮ้ยกระเป๋า
ก็ที่ไทยแบรนด์กล้องเป็นแบรนด์
เออทำงี้อีอี
มาเดี๋ยวฟับ
ไม่พูดอีอีด้วย
เอา
ไม่พูด
ต้องพูดมึงว่าเป็นคอน
ข้าม
เอามึงมึงทำปากยิ้ม
เซ็ปต์
ข้ามเถอะ
ทำปากยิ้มอีอี
อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย
หมวกตลาดนัดแว่นที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเสื้อทอมมี่กระเป๋าจาก Amazon เข็มขัดจากไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอันนี้ก็ฉัดจัฟฟี่เออรองเท้าอาดิดาสซื้อที่นี่กางเกงใน
มึงกางเกงในที่ไหน
กางเกงตลาดนัด
อีอีด้วย
เยอะเยอะ อี
ใครเป็นคนเริ่มพูดกางเกงในวะ
เออ
ทำให้รู้
กู
ทำให้ได้รู้ว่ากางเกงในส่วนใหญ่ซื้อตลาดนัดนะ
ไม่ต้องหาโยกางเกงในซื้อที่ไหน
ตลาดนัดเตะ
เออตลาดนัดจริง
เออตลาดนัดกางเกงในใครไปตลาดนัดบ้าง
ฉันเนี่ย
ใครทีมห้างบ้าง
ฉันฉัน
โอ้ยเอาทีมห้าง
โอ้ย
ทีมเมกาบางนา ซื้อจากเมกาจริงๆ
ตุ๋ยเคลือบทองกางเกงในห้างตุ๋ยเคลือบทอง
มันไม่ต่างกันมาก
เออไม่ต่างกันหรอกกางเกงในกูซื้อจากที่นี่ยี่สิบตัวยี่สิบที่เรายี่สิบจริงๆอ่ะ
ก็สิบบาทก็ใส่ได้
มันถูกไงมันถูก
ทุกคนครับ
เป็นไง
ตอนแรกกูถ่ายแนวนอนแล้วนี่กลายเป็นคลิปแนวตั้งซะแล้วนะครับตอนนี้
เราวิ่งออกไปเลยเท้า
ขอบคุณโซเชียลค่ะ
เดี๋ยวกูต้องไป
โซเชียล
ขอบคุณ follower ที่ติดตามมาตลอดนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อย่าลืม subscribe แล้วก็โอนตังมาที่ศูนย์เก้าแปด แล้วก็
ต้องบอกบอกคนอเมริกาหรืออเมริกา
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะพร้อมเพย์ให้ข้างล่างนะคะ
แต่พร้อม
คนทุกคนที่ donate นะถ้าไม่ donate ก็ปิดไป
จริงๆคือจะมาบอกว่า security ไม่ตรวจเข้มที่คือต้องบอกว่า security บางที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางที่ก็อ่อนมากบางที่ก็เข้มมากอย่างที่นี่คือเข้มมากขนาดจะขึ้นเครื่องบินน่ะ
อ๋อ
เข็มขัดอ่ะยังไม่ถอดแต่ที่นี่คือต้องถอดเข็มขัด
โอ้ย
ถอดไม่ใช่เหรอต้องถอดดิ
หรอ
ถอดไอ้เหี้ย
ถอดเขาให้ถอดเสื้อด้วยแต่มึงไม่ยอมถอดคนเดียวอ่ะ
เสื้ออะไรวะเสื้อโลหะเหรอ
เสื้อเนี่ย
เออ ถอดเลยไง
ก่อนขึ้นเครื่องอะต้องถอดรองเท้าก่อน เอากระเป๋าแล้วก็เอาพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกมา
ใช่
ถอดเข็มขัด ถอดนาฬิกา ถอดแว่น แล้วก็ถอดเสื้อ
แล้วก็ถอดเกงใน
ใช่
ถอดกางเกงในด้วย แล้วก็ค่อยใส่โอ๊ย
มึงไม่หาร้านเลยเอาใหม่ดิให้ใหม่ให้ใหม่กูจะพูดใช
คิงโดนี่ตรวจอะไรบ้างเนี่ยเวลาตรวจพนักงานเข้าคิงโด
่ ก็แค่เปิดกระเป๋าให้ดูอะแล้วเขาก็เอาไม้เขี่ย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 แค่นั้นอะ
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เปิดกระเป๋าให้ดูแล้ว
เวลาจะขโมยของกลับบ้านอะก็ต้องแบบหาสเวตเตอร์มันจะมีสเวตเตอร์ใช่ไหมเพราะมันหนาวเขาก็จะเอาอะไรห่อไว้แล้วขโมยกลับบ้าน
ครับ ขโมยกับขโมยอะไรบ้าง
ไอ้ ขโมยพิซซ่าเหรอไม่ได้ปกติอะมันก็หยิบออกได้เลยเว้ยเขาไม่เขาไม่เช็คหรอก
เคยเคยหยิบแฮมเบอร์เกอร์โรงอาหารออกครั้งหนึ่งแล้วเขาถามว่ามี receipt ไหม
โอ้ย
แต่ว่าดีที่ที่มี receipt ซื้อมา
อ๋ออันนี้คือซื้อจริงๆ
อันนี้คือซื้อจริง
ที่นี่เขาตรวจตรวจเยอะป่าวะเขาให้ถอดทุกอย่างที่อยู่แบบอยู่ในตัวยกเว้นพวกตุ้มหูนาฬิกาอะไรเงี้ยก็ถอดหมดแล้วก็เข็มขัดใช่แว่นตา
เข็มขัดถอด แว่นตาถอด ที่นี่หมายถึงไอ้ข้างหลังเมื่อกี้
เออ Statue of Liberty นะครับทุกคนรอมานานมากเลยรอแป๊บเดียวเองไม่นานเลย
take สอง take สอง
เราก็รอมานานประมาณนึงแล้วเนาะ late มากเลยอ่ะมึงมีอะไรที่เราจะไปหลังนี้แล้วมันจะปิดปะ
ไม่มี
เอองั้นก็ชิลไม่ต้องเครียด
ๆไทม์สแควร์
แค่หิวข้าวดูดิพระอาทิตย์ติดดิ
เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะแบบกบเบ
ไปที่ statue กันดีกว่าปะไป ตอนนี้เราออกกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากเพราะว่าเราอยู่แบบเรียกว่าปากอ่าวเลยนะครับ ข้างหลังเป็นเมืองแมนฮัตตันทั้งเมืองนะครับ เรามาถึงนิวยอร์กกันแล้วทุกคนอย่างที่เพื่อนบอกนิวยอร์ก ที่มีเสรีภาพไม่น่าเชื่อ เรามาถึงกันแล้วดีใจมากดีใจมาก ถ้าที่สังเกตเห็นทุกคนถือ น้ำเลมอนกันทุกคนเลย คือถ้าเรือมันจะอยู่ด้านหลังเนาะ คือเวลาเดินเข้ามาเราก็ต้องเจอกับด้านหลังก่อน เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมไปที่ข้างหน้าไปทางข้างหน้ากันนะครับส่วนด้านนี้นี่ไงที่มาของที่มาของน้ำมะนาวนี้นะครับ Thank you. ราคาหกดอลนะครับ แต่แก้วใหญ่มาก แต่ช่างมันเถอะอะไรก็ตามที่ในก่อนนี้น่าจะแพง จริงๆจะเข้าเขาบอกว่าเขาต้องมี requirement ประมาณนี้ก็คือห้ามใส่ backpack ห้ามอาหาร ห้ามร่มอันใหญ่ๆ ห้ามเอา tripod ไป แล้วก็ห้ามเอากำก็คือแบบหมากฝรั่งห้ามเอาเข้าไป ซึ่งข้างๆนี้ก็จะมีล็อกเกอร์ให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะ เอออยากจะใช้ล็อกเกอร์นะครับ ร้อยเก้าสิบห้าเก้าไปที่ฐานนะครับ ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
Okay, folks, just go straight ahead and to the right.
ขึ้นมาห้าชั้นแล้วต้องเดินต่อนะฮะ ลองทดสอบกันที่ปลาย
ไม่เอา ไม่คุ้มค่า
ทดสอบทดสอบด้วยการ drop test ใครตด
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ ฉันได้กินเหมือนกัน
กู record มาอยู่ <laughs> กู record อยู่ แต่ขากลับต้องลงบันไดทุกคนนะฮะหมายถึงแบบมีแต่บันไดไม่มีไม่มีลิฟต์ลงมีแต่ลิฟต์ขึ้นนะครับแต่ว่าคนขึ้นคารู้สึกว่าจะได้ยินว่าเออต้องเดินขึ้นอีกเยอะเลย ระหว่างนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าฮอนะครับฮอบินไปบินมานะครับ เพราะว่ามันจะมีทัวร์ในการนั่งฮอด้วยนะครับในเมืองนี้นะครับ ขึ้นฮอปุ๊บเขาจะพาบินวนรอบเนี่ยครับหนึ่งในแลนด์มาร์คที่เขาจะพาไปนะครับ อีกเยอะมากบินว่อนไปว่อนมานะครับ เสียงนี่คือเสียงฮอนี่คือดังมากช่วงนี้นะครับ นี่คือมหาสมุทรอู้น้ำแรงมากทุกคนน้ำก็จะแรงอย่างนี้นะครับ แต่น้ำก็ไม่สะอาดขนาดนั้นหรอก <laughs> ไม่ถึงถึงแม้ว่าเราจะอยู่อเมริกามาสองเดือนกว่าแล้วแต่ก็นี่แหละคือสัญลักษณ์ของประเทศอเมริกา นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมาเมื่อถึงอเมริกา มีน้อยคนมากนะที่เราสามารถมาโผล่ถึงตรงนี้ได้แต่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสมีอะไรสักอย่างพร้อมที่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้อืมมีความสุขมากทุกคน นี่คือแบบ exceed ความต้องการความฝันเราไปไกลมากแล้วทุกคนรักทริปนี้มาก วันนี้ครับสอง
ห้ามนอนกลนนะคืนเนี้ย
เอาคุณนอนคน
มึงนอนกลนตั้งแต่ยังไม่ยังไม่หลับเมื่อคืนมันนอนเงี้ยเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วกูก็แบบหันไปมองก็แล้วก็อะไรต่อ โคตรแปลกอ่ะ
ตอนนั้นกูสติไม่ค่อยมีแล้วไง แล้วแบบมึงก็บอกกูว่า เอ้ยมาฟังแผนก่อน แล้วกูก็พยายามทำให้ตาให้ตื่น เอ
ตลกอ่ะตลกมากอ่ะ
อ สวัสดีครับ
มัน context เพลงอ่ะถูกลองเรียงความอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกันวะกำลังคิดอยู่
ผมเปิดเพลงปิ้งย่างให้ฟังหน่อย
สวัสดีครับน้องพิมพ์
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยสองตลกอ่ะ
อะไรวะ
มีคนเคยแซวว่าแบบแรกๆอ่ะ วงเน้นออกกำลังกาย ออกเพลงวิ่ง สักพักออกเพลงชาไข่มุกออกเพลงปิ้งย่าง
One two three จับเธอมาปิ้งพลิกไปพลิกมาอย่างเธอจนเตรียมน้ำมันหยดซูซา
ถ้าพูดถึงแบบผู้ชายนะจับเธอปิ้งไปปิ้งมา ถ้าผู้ชายที่จะรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกร้อน เหรอ
แปลกอ่ะ อันนี้คือเขาพูดถึงเนื้อใช่ไหมถ้าบอกจับเธอปิ้งพอเรามันจะเรียกเรียกหมูว่าเธอทำไม
อยู่ในมือถือบี ฮะ
ถ้าเรียกว่าเธอมันต้องแบบ คุณคุณหมูอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วคุณหมูคือเราแดกหมู
คุณหมู
ถ้าเรียกของผู้ชายก็คือจับกูปิ้งพลิกไปพลิกมากูควรรู้สึกไงวะ รู้สึกไง
ร้อน
ไม่อยากพูดแล้วเหนื่อยใจ
โอ้โห
กดนะ
เขาทำท่าทุเรศมากเมื่อกี้อะรับไม่ได้อ่ะ
เราพิมพ์ฟองก็ฟ้อง
เฮ้ยอยู่ดีสองมันก็มาทำอย่างนี้แล้วก็แบบอ้าขาแล้วก็เอาไข่มาใส่หน้าแล้วก็ตดปุด
น่าเกลียด
จริง
ห้ามเผยแพร่อีกดี
ทุเรศมากอ่ะ
โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ อ้าวตื่นไป <laughs> อันนี้คือหลับหรือว่าตื่นแล้ววะ อ๋อหลับ
มารับต่อ
ใครว่ามาอเมริกาไม่มีตลาด นี่คือตลาดนะครับใจกลางอเมริกา Avengers Assemble กันบนสะพานข้างหน้านี้ข้างหลังเป็น gas station ใช่เลยจริง
New York University นะครับกำลังจะมาสมัครเรียนกันติดอย่างเดียวไม่มีตังค์ครับ
ๆขาสั้น มีตังค์
ขอบริจาคเงินส่งน้องสองเรียนได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ
โอเค